โซอี้พาบุกตลาดอาเซียน ผู้ประกอบการที่อยากขยายธุรกิจกด save คลิปนี้เอาไว้เลยค่ะ ในยุคที่ตลาดเติบโตและก็เปิดกว้างมากขึ้น การขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดอาเซียน กลายเป็นโอกาสที่น่าจับตามอง เพราะในภูมิภาคนี้เต็มไปด้วยผู้บริโภคที่มีกำลังการซื้อสูง และความต้องการสินค้าที่หลากหลายจากต่างประเทศ อาเซียนกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกค่ะ ด้วยประชากรกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ซึ่งเป็นกำลังการซื้อที่มหาศาล รวมถึงเศรษฐกิจก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นตลาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก และเป็นอันดับ สาม ของเอเชียเลยค่ะ ตลาดอาเซียนจึงเป็นโอกาสทางธุรกิจของผู้ประกอบการที่อยากจะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ แต่แต่แต่การบุกตลาดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นค่ะ มีทั้งความเสี่ยงและมีความท้าทายมากมาย เราจึงควรจะหาผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเป็น partner พาเราลุยธุรกิจนอกบ้านครั้งแรก กรุงศรีไม่ใช่แค่ธนาคารค่ะ แต่คือพันธมิตรทางธุรกิจที่พร้อมจะเดินเคียงข้างเราในทุกตลาดอาเซียน ที่บอกว่ากรุงศรีสามารถพาผู้ประกอบการไปหาโอกาสแล้วก็ขยายตลาดในอาเซียนได้ ก็เพราะว่ากรุงศรีเนี่ยมีธุรกิจที่ครอบคลุมหลายประเทศในอาเซียน และก็ยังมี เอ็ม ยู เอฟ จี นะคะ สถาบันการเงินชั้นนำของโลก เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ดังนั้นถือว่ากรุงศรีเป็นธนาคารระดับภูมิภาค ที่มีเครือข่ายทางพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาก และครอบคลุมมากถึง เก้า ประเทศจาก สิบ ประเทศในอาเซียนค่ะ เครือข่ายที่แข็งแกร่งและครอบคลุมเนี่ยแหละค่ะ คือจุดแข็งสำคัญที่นำพาผู้ประกอบการไทยไปสู่โอกาสใหม่ๆในตลาดอาเซียนได้ ซึ่งกรุงศรีมีบริการเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ ชื่อว่ากรุงศรีอาเซียนลิงก์ที่คอยให้คำปรึกษาด้านธุรกิจกับผู้ที่สนใจขยายธุรกิจไปอาเซียน ไล่เรียงตั้งแต่การให้ข้อมูลความรู้และก็การลงพื้นที่ การแนะนำและหาพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ ส่วน solution และก็บริการทางการเงินต่างๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการที่ต้องการขยายธุรกิจไปยังอาเซียน ก็มีครบค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วผู้ประกอบการหรือนักลงทุนท่านไหน ที่กำลังตัดสินใจขยายธุรกิจสู่อาเซียน โซอี้แนะนำให้เริ่มเตรียมความพร้อมง่ายๆ ผ่านรายการกรุงศรีเซียนอาเซียนค่ะ ซึ่งจะมีเซียนอาเซียนพาคุณเจาะลึกทุกมุมมองธุรกิจในอาเซียน พร้อมข้อมูลเชิงลึกที่คุณต้องรู้ โดยติดตามได้ที่ช่องทางกรุงศรีซิมเพิลได้เลยค่ะ